สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่กันที่ GCWIN99 นั้นเพื่อนนะและที่เห็นอยู่ต่อหน้านี้ก็คือเกม Fortune Midas ของค่าย PG นั้นเพื่อนนะ มาครับผม เริ่มแรกก็ตารางรายจ่ายนะครับเพื่อนครับ ตารางรายจ่ายก็จะมีตัว Y แล้วก็ scatter นะ scatter 3ตัวนะครับเพื่อนครับ ส่วนตัวการ combo ก็จะเป็นตัว Y ติดต่อกัน3ตัวนะฮะ แล้วก็ จะเป็นตัว สัญลักษณ์นะฮะ ติดกัน5ตัวนั้นเพื่อนนะไม่ใช่3ตัวนะครับผมก็จะลงลืมๆหน่อยนะครับผมมา ขอเริ่มไปที่ bet หนักเลยนั้นเพื่อนนะ bet 300ครับผม กดไป10รอบ auto ฮะ สวยโอ้โห75ว่ะเอ้าแล้วองุ่นทองไม่มาว่ะเพื่อน แย่จังเลยนะครับผมส่วนกรอบทองก็เปลี่ยนเป็นตัว Y นะครับผม ถ้ากรอบทองนะมาแบบติดกันเยอะๆนะเพื่อนนะบอกเลยว่า combo ดีจัดนะแล้วก็บวกตัวคูณไปด้วยนะครับผม นะก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะ มา โอ้สวยครับผมตัว Q ลงมา2ตัวแบบนี้ได้กล่องฮะ ได้กล่องมาคูณ2ไปดีครับ480เน้นๆครับลูกพี่ครับแล้วยังไงต่อฮะองุ่นมาต่อเป็นคูณ4ครับผมตัว Y จะเพิ่มตัวคูณทีละ1นั้นเพื่อนนะแล้วยังไงตัว Q ครับผมขอแก้วแชมเปญได้เปล่าเอ้า แล้วตัว Y ติดกัน3ตัวขึ้นไปครับผมได้ตัวคูณเป็นคูณ8ครับผมโอ้โห 4,500 ว่ะ 4,500 ว่ะเฮ้ยโอ้โหตึงๆครับผม 5,800 ฮะ ขอปรับ bet เพิ่มเลยแล้วกันนะเพื่อนนะไปที่ bet 800นะ หมุน10รอบนะถ้าไม่มาเลยก็เกลือไปนะฮะ มาสวยๆครับผมแล้วกรอบทองติดต่อกันครับผม3ตัวฮะขอแบบ เต็มกระดานได้ไหมอ่ะถ้าเกมเต็มกระดานนะบอกเลยว่าแจ่มครับผมเอ้าสวยมา ดีครับผม920คูณ3 2 2,070เฮ้ย2,760ฮะโอ้โหลิ้นพันกันครับเพื่อนๆครับโทษทีนะฮะ ยังไงตัว Q ได้แน่ฮะตัว A ก็มาครับผมโอ้โห240น้อยไปแบบเพื่อน อย่าสั่นอย่างนี้ดิใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย สวยครับผมตัว Y 5ตัวคูณ5ไปครับเพื่อนๆครับโอ้โห 19K ว่ะเพื่อน ฮัลโหลโอ้โหช็อตนี้บอกได้คำเดียวหวานเจี๊ยบครับผมโอ้โห อ้าวเรื่องฮะไปครับผม 19K เน้นๆมาเฮ้ย มาได้กะไรนั้นเพื่อนนะมาขอไปต่อเลยละกันนะครับเพื่อนครับตัว K ได้แน่ฮะโอ้โหแล้วเปลี่ยนเป็นตัว Y ครับผมตัว Y ได้นี้ ผมก็ลืมแล้วตัว Y 6ตัวครับผมคูณ2เป็นคูณ7คูณ9ครับผมโอ้โห มาอีกแล้วว่าช็อต12,000รอบอะตานี้ 10,000 นะหวานเจี๊ยบอีกหนึ่งทีครับลูกพี่ครับ โอ้โห2ช็อต 30,000 ครับลูกพี่ครับ 30K เน้นๆฮะ โอ้โหแล้วเงียบเลยครับผมอย่าเงียบเพื่อนขอมาต่อได้เปล่าอยากค้างนะฮะตัว K ได้แน่หรือเปล่าใช่แน่นอนครับผมคูณ3ไปอีก 3,100 ครับผม เฮ้อมาอีกครับผมแล้วอางุ่นครับผมคูณไป6ครับเรียบร้อยฮะ 4,800 แล้วยังไงจะมาต่อหรือเปล่าสั่นดิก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 แต่ไม่มาครับผมโอ้โห 7,900 เอาเรื่องฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมตัวเขียวอ้าวแล้วตัว K ครับผมได้ต่อฮะ โอ้โหมาแบบช็อตตกใจเลยฮะ โอ้โหมาจริงมาจังนะฮะ สวยๆครับผมโอ้ไม่มีตัว Y ครับผมถ้าตัว Y น่าจะบวกกับตัวคูณนะฮะ มาไป อย่าสั่นเพื่อนอย่าสั่นเพื่อนตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยนะครับผมโอ้โหมา2ช็อตอันนี้เกินคุ้มนะครับผม นะฮะ400สวยๆตัว A เอ้าแล้วเปลี่ยนเป็นตัว Y กรอบ กล่องนะฮะไม่ใช่กรอบฮะตัว A ได้ต่อป่ะสวยๆครับผมโอ้โห40คูณ2 80ป่ะเพื่อนเอาแล้วแชมเปญครับผมสวยๆแล้วตัว K ตัว A ว่าอย่างไงครับผม แล้ว scatter ก็ยังไม่เข้านะฮะ เฮ้อมาข้างนอกครับผมลั่นนอกไม่ได้ลั่นในนะเพื่อนนะ เอ้าโอ้โห scatter 2ตัว โอ้โหสามีลุ้นครับผมแล้วตัว K ได้แน่ครับผมสวยๆฮะ 1,800 ครับผมเอาเรื่องฮะ ยังไงโอ้ยยังไม่มาครับผมหมดไปแล้วอีก 3,000 นะครับแต่ไม่เป็นไรฮะยังกำไรอยู่ครับผม ลงมาสักทีดิเพื่อน โอ้โหเงียบกริบเงียบกริบอย่างนี้ไม่ใช่แล้วฮะ เอาขอสวยๆโอ้โหยังเงียบอยู่ โอ้ยคือบ่มาคือบ่มา คือบ่มาโอ้โหเหลือ27แล้วเพื่อนเหลือ 27K ป่ะหายไปแล้ว 50K ฮะ ตอนนี้อยากได้เพิ่มสักหนึ่งไปสักหนึ่งรอบไป สักหนึ่งรอบไป 10K หนึ่งรอบไปเอาสวยๆครับผม QK ฮะ <coughs> มาแบบนี้กล่องมาหรือเปล่ากล่องมาหรือเปล่าเอ้าอุ้ย scatter ตกมา1ตัวป่ะเฮ้ย แต่กล่องยังไม่มาครับผมเอาแล้วตัว Y แบบนี้ครับผม6ตัวเน้นๆครับผมโอ้โห 4,000 คูณ6ว่ะเฮ้ยแล้วยัง combo ต่อฮะโอ้โหไปที่40ครับผมโอ้โหแล้วคูณไปฮะคูณยังไม่มาครับผมเพราะว่า ตัวสีทองยังไม่เปลี่ยนเป็นตัว Y แล้วเปลี่ยนเป็นตัว Y มาอีกรอบครับผมโอ้โห 1,040 คูณ9เป็น 9,300 ฮะมาแล้วเมื่อกี้ครับผม 20,000 กว่าครับลูกพี่ครับยัง combo ต่อหรือไม่ไม่ไหลต่อฮะแต่ช็อตนี้หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โห ไมดัสแบบตึงๆฮะบอกได้คำเดียวว่าเอาเรื่องฮะโอ้โห 34K ฮะเน้นๆ โอ้โหแบบนี้พอเลยครับลูกพี่ครับก็โอเคนั้นเพื่อนนะแล้วก็บวกกันมาที่ประมาณ50กว่า K นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า